สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone และรอยยิ้มของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนและพวงกุญแจหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตาหวังว่าทุกคนจะสบายดีแล้วก็สำหรับใครที่ฝึกอยู่ตาก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เราทำได้แน่นอน ทุกอย่างจะค่อยๆลงล็อกแล้วจะค่อยๆเปลี่ยนจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะคะ จงขับเคลื่อนความเชื่อของคุณไปให้สุด แล้วเติบโตร่วมกับตาไปบนเส้นทางนี้กันนะคะ มาสู้ๆไปด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ตาไม่มีหัวข้อนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่อยากจะสื่อสารในเรื่องอะไรนะคะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ Black Cana ค่ะ แล้วพลังงานจากไพ่ทาโร่ อ่านพร้อมกันทีเดียวนะคะ โอ้ หนึ่งดาบ คุณอาจเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อัศวินถือไม้เท้า หรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ 10 ไม้เท้าค่ะ และใต้สำรับ ว้าว มีแต่ไม้ๆทั้งนั้นเลย เป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่งมากๆนะคะ ณ เวลานี้คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มีการเปลี่ยนแปลง มีความสดใส มีการรักตัวเองได้มากขึ้น มีไฟ ในการทำบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะเป็นคนที่ต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆ ด้วยความยากลำบาก สู้ด้วยตัวเองมาตลอด พึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยจะได้ พึ่งได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะคะ คุณเหนื่อยกับการที่จะต้องแบกรับภาระกับงานที่คุณทำ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้เลยอะค่ะ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนให้มันลงล็อก คุณจะเป็นคนที่ฉลาดก็คือว่าคุณจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้งานแต่ละงานของคุณนะคะ มีความรวดเร็ว มีความรอบคอบ มากขึ้น ย่อเวลา สมมุติคนอื่นรับงานนี้มา ทำงาน 1 อาทิตย์ แต่คุณจะเหลือแค่ 2-3 วัน ครึ่งต่อครึ่งเลยอะค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ เวลาที่ใครมอบหมายให้คุณทำอะไร คุณก็จะไม่ชอบถาม หมายความว่าจะชอบหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะ ถ้าถึงที่สุดแล้วจริงๆน่ะ มันไม่ได้รับคำตอบนั้นจริงๆ คุณถึงจะไปถาม เป็นคนที่ชอบศึกษา เรียนรู้ให้แน่ใจก่อน ทุกมุมก่อน ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราค่อยถาม คุณเป็นคนแบบนี้นะคะ คนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ ถามว่าคุณเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่สู้สุดใจเลยนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เก่งมากๆ พร้อมที่จะไปถึงจุดที่สูงที่สุด ถ้าคุณอยากจะทำงานประจำไปเรื่อยๆ แล้วก็รอเกษียณ คุณก็จะได้รับตำแหน่งที่ใหญ่โตอะค่ะ เป็นหัวหน้าคน เป็นหัวหน้างาน แล้วเป็นหัวหน้าที่แบบว่าลงไปทำงานกับลูกน้อง ลงไปคลุกคลี ไม่ปล่อยให้ลูกน้องลอยเคว้งลอยคอ หรือว่าต้องหาคำตอบเองอะค่ะ คุณจะเป็นคนแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรคะ วันนี้น้องตาจะได้หัวข้ออะไรไปตั้งนะคะ พลังงานเด่นที่คนธาตุไฟนะคะ ถ้าไม่ใช่ ถ้ามันคือพลังงานของคุณ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะตาเปิดไม่หลายใบเนาะ เมื่อกี้ราชินีถือไม้เท้า แต่นี่ราชาถือไม้เท้าไปเลยจ้า หล่นออกมานะคะ ไม่ได้เตรียมแต่อย่างใด The Empress ความอุดมสมบูรณ์ ราชินีถือดาบ อะไรกันนี่ คนที่เข้ามาเลือกแรนดอมนี้มีแต่คิง มีแต่ควีนนะคะ สี่ไม้เท้า ความมั่นคง The Magician ตารู้สึกว่าแค่เปิดมา5ใบตาได้หัวข้อเลยนะคะ คุณน่ะคือคนที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของคุณเอง ชอบที่จะลงมือทำ ใครบอกว่าไหนดีไม่เชื่อ ต้องลงมือทำก่อน ต้องพิสูจน์หลักฐานก่อน แล้วจะกลายเป็นว่าคุณจะรู้ทุกเรื่อง แต่จะลึกในด้านใดด้านหนึ่งมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่ทำงานหนักแบบชาญฉลาด รู้ว่าจะต้องทำงานหนักตรงไหน เพื่อที่จะให้รายได้ที่มากขึ้น รู้ว่าจะต้องเข้าหาคนอย่างไร เพื่อที่จะได้งาน น้องตายกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคุณทำงานประจำ แล้วมีแผนกหนึ่งอาจจะเป็นแผนกบัญชี กับแผนกเซลล์ไม่ค่อยถูกกัน แต่คุณจะต้องเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง เพื่อที่จะไปสื่อสารกับทั้งสองคนนี้เพื่อที่จะได้งาน คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องคุยกับแผนกเซลล์ยังไง หรือคุณจะต้องคุยกับแผนกบัญชีแบบไหน เพื่อที่คุณจะได้งาน เข้าหาคน อารมณ์เหมือนเป็นเจ้าแผนการนะคะ แต่เป็นเจ้าแผนการที่ดีคือได้งานด้วย รู้แล้วว่าคนเนี้ยชอบอะไร จะไปแบบชอบคุยเรื่องที่เขาชอบอะค่ะ เวลาที่เราได้คุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาชอบ แค่เราพูดไปประโยคเดียวที่เหลือให้เขาพูดไปเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่จับจุดถูก จับจุดที่จะคุยกับใครหรือว่าให้ความรู้กับใครก็จะคลิกอะค่ะ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ชัดเจนในเส้นทางแล้ว รู้แล้วว่าตัวเองจะเดินไปตรงไหน สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้แน่ๆ ความสามารถนี้น่ะ หรือคุณอาจจะบอกว่าชอบดูไพ่ทาโร่นะคะ อยากที่จะเป็นคนทำนายไพ่ อยากจะเป็นหมอดู ถามว่าคุณเป็นได้ไหม เป็นได้ ถ้าคุณเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ไม่หยุด คุณทำได้แน่ๆ แล้วมีรายได้ที่มั่นคงด้วยนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่สร้างวินัยให้ตัวเอง จดจ่อกับงานสำคัญที่คุณทำ แล้วคุณก็จะสร้างผลลัพธ์ได้ เป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน สมมุติว่าคุณปรารถนาว่า คุณอยากจะได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออยากจะได้เงินเดือนที่มากขึ้นนะคะ สมมุติคุณมีคนในทีม 5 คน ตาก็อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ คุณน่ะหวังได้ แต่คุณไม่สามารถที่จะ กำหนดได้ เพราะมันคือเรื่องอนาคตถูกไหมคะ และแต่ละองค์กรนะคะ เขาก็ จะไม่เหมือนกัน เช่น สำหรับบางองค์กรก็ทำงานแทบตายแต่เงินเดือนขึ้นหลักร้อย หรือว่าเงินเดือนก็ไม่ปรับ บางคนก็ไม่ได้เงินเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ ตาก็อยากจะบอกว่า ถ้ารู้สึกว่า งานที่คุณทำอะค่ะ คุณใช้เวลาเยอะมากๆในการทำงาน แต่ว่าเงินเดือนไม่มากขึ้นกว่าเดิม รู้สึกว่าได้ค่าใช้จ่าย หรือว่าได้เงินเดือนที่ไม่คุ้มกับแรงที่คุณเสียไป คุณอาจจะต้องมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด เพื่อที่คุณจะได้ดึงดูดงานที่ทำงานได้น้อยลง และมีเวลามากขึ้น เพื่อที่จะมาทำงานเสริม เหมือนที่คนทั่วๆไปเขาชอบพูดว่า อยากจะนั่งทำงานโง่ๆ แล้วรายได้ที่ไม่ต้องเยอะมากอะค่ะ ก็พอมีพอกิน คุณจะต้องดึงดูดงานเนี้ยให้ได้อะค่ะ แล้วคุณจะแฮปปี้ ก็คือทำงานหลักไปด้วย ทำงานเสริมไปด้วย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่สงสัยว่า ถ้าคุณเริ่มต้นนะคะ ฉันยังเป็นคนที่ตัวเล็กๆอยู่เลย ฉันจะตัวใหญ่ได้จริงหรอ อันนี้ในมุมมองของธุรกิจนะคะ หรือว่างานเสริมนะคะ คนอื่นๆนะคะ เขาจะรู้สึกว่า ฉันจะประสบความสำเร็จจริงหรอ ฉันจะแตกต่างได้จริงหรอ อย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณไม่ใช่ คุณจะลงมือทำก่อน ประสบความสำเร็จไหมไม่รู้ แต่ฉันรัก ฉันชอบ ฉันถึงลงมือทำ เนี่ยคือ mindset ของคนที่จะเป็นใหญ่ในอนาคตได้ จะมีบริวาร จะมีบริษัท ถ้าคุณปรารถนาที่จะทำธุรกิจ คุณได้มีแน่ๆ เพราะคุณคือคนที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเองอะค่ะ เก่งมากๆเลย คนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ เอาละค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ The World สุดจะว้าวนะคะ 10 ถ้วย น้องตาได้กระดิ่งมาใหม่แล้วนะคะทุกคน สุขใจมากๆค่ะ เสียงก้องกังวานมากๆ สมคำร่ำลือ 4 ดาบค่ะ 8 เหรียญ ว้าวมากๆ 8 ดาบ เอาละค่ะ ต่อไปนี้แหละ การที่คุณจะกำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเองได้นั้นน่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่รอบรู้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้ไปถึงจุดที่บริบูรณ์ของชีวิตอะค่ะ เป็นจุดที่ณเวลาเนี้ยคุณอาจจะบอกว่า ฉันก็เรียนรู้มาเยอะแล้วนะ ทั้งความสุข ความทุกข์ ความเสียใจ ความเจ็บปวด แต่ชีวิตของเราจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะทุกคน จะเรียนรู้ได้มากกว่านี้อีก จะเติบโตเติบใหญ่ได้มากกว่านี้อีก อารมณ์เหมือนความสุขนะคะทุกคน ก็มีความสุขได้มากกว่านี้อีก again again และ again นะคะทุกคน ต่อไปนี้นั้นน่ะ โชคชะตาชีวิตของคุณถูกกำหนดมาให้เรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวของคุณเอง คุณจะรักตัวเองจริงๆ และเมื่อคุณตัดสินใจที่จะขอเชื่อและรับนะคะ คุณจะได้รับเส้นทาง8เหรียญ เส้นทางที่มีความมั่นคง คุณน่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้ว แต่ต่อไปเนี้ย คุณจะนำพรสวรรค์นี้ของคุณนะคะ มาทำให้ชีวิตของคุณมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าสำหรับบางคนณเวลานี้นะคะ อาจจะรู้สึกว่าฉันมีความฝันนั้นจริงๆหรอ ฉันจะทำได้จริงๆเหรอนะคะ คุณทำได้แน่นอนค่ะ 8 ดาบใบเนี้ย มันคือการที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รักตัวเองเท่าที่ควรก่อนหน้านี้ ต่อไปนี้คุณจะลองมองย้อนดูว่า คุณมีคำพูดไหนๆที่คุณไม่อยากได้ คุณจะไม่พูดมัน คุณจะใช้ความสามารถของคุณทำให้คุณได้มีทรัพย์สินในคลังของคุณนะคะ เพิ่มเติมมากขึ้นทุกวัน เพราะความมั่งคั่งของคุณเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน คุณจะเป็นคนที่ทุ่มเท จะไม่เอะอ๋อ จะไม่สงสัย จะเลิกกังวล จะใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นมากกว่าใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น คุณจะไม่ปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำอีกแล้วค่ะ คุณจะปล่อยให้ความเชื่อมั่นทำให้คุณขับเคลื่อนเส้นทางชีวิตของคุณ คุณจะปล่อยให้ความเชื่อมั่นว่าคุณคือคนที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเอง ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ 8 เหรียญจะกลายเป็น 9 เหรียญ 10 เหรียญ คิงถือเหรียญได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะคุณไม่หยุดที่จะเรียนรู้พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่อง และก้าวกระโดดเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในทุกวัน และจะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแน่นอน ถ้าคุณบอกตาว่าคุณไม่ได้ปรารถนาเงินทองมากมาย คุณจะได้ตามสิ่งที่คุณปรารถนา อยู่ที่ perfect timing อยู่ที่ระยะเวลาความเชื่อ การทำเพื่อผู้อื่น อย่างที่ตาบอกเสมอ การแบ่งปันเท่ากับความมั่งคั่ง คุณจะเป็นคนนั้น แบ่งปันไปเรื่อยๆ มีความนิ่งสงบ มีการรักตัวเอง มีการนำสมาธิมาช่วย สมาธิมี 3 ขั้นตอน 1 คือ Beta Brainwave เป็นคลื่นสมองที่กำลังอยู่ในสภาวะการทำงานและควบคุมจิตใต้สำนึกนะคะ ความเครียด ความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อคุณหลับตาลง คุณจะปิดประสาทสัมผัสของคุณไม่ให้รับรู้โลกภายนอก คุณจะเข้าสู่ Alpha Brainwave เป็นคลื่นที่จะทำให้คุณดึงดูด มีประสิทธิภาพมากกว่า และคุณจะไปถึงระดับลึกได้ด้วย Theta Brainwave ถ้าคุณมีจิตที่นิ่งได้มากขึ้นและปฏิบัติทำทุกอย่างซ้ำวนไปวนมา คุณจะปล่อยให้เรื่องลบๆ การคิดไปเอง แต่ปัญหายังไม่เกิด หรือการที่ด้อยค่าตัวเอง การไม่รักตัวเองเท่าที่ควร ปล่อยมันลงไปอะค่ะ คุณจะกลายเป็นคนนี้ คนที่เปิดตากว้างมากขึ้น มองโลกใบนี้ได้กว้างมากขึ้น เปลี่ยนคลื่นสมองของคุณ มีทัศนคติเชิงบวกมากขึ้น พื้นฐานของคุณคือคนที่อ่อนโยนอยู่แล้ว คือคนที่มองเห็นคนอื่นสำคัญกว่าตัวเอง แต่ต่อไปนี้แหละ คนอื่นก็สำคัญเช่นเดิม แต่ตัวเองจะต้องสำคัญกว่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ เพราะคุณคือคนที่กำหนดโชคชะตาของคุณเองนะคะ 10 ถ้วยก็ออกมาจ้า เอาละค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ ตาขออีก5ใบค่ะ 5 ดาบ ความดื้อรั้น การเอาไม้เรียวมาตี The Hangman นะคะ ว้าว เห็นไหม ขนลุก ตาบอกแล้วว่าจาก8เหรียญ เป็น9เหรียญ 10เหรียญ และคิงถือเหรียญ แล้วคิงถือเหรียญก็ออกมาจริงๆค่ะทุกคน ไม่เคยผิดจากคำพูดน้องตาเลยนะอ๋อเจ้า ดูสิ อัศวินถือเหรียญ ว้าว อีนาฟค่ะ พอกันที พอกันทีกับคนที่มาเลือกแรนดอมนี้นะคะ น้ำเสียงตาก็ไม่ได้อิจฉาเลยค่ะทุกคน 5 ดาบใบนี้น่ะ พอคุณปลดล็อกจาก8ดาบใช่ไหมคะ การที่อาจจะ พยายามที่จะคิดบวกให้มากขึ้นนะคะ มันก็ยังมีพลังงานด้านลบอยู่นะคะ แต่ตาก็อยากจะให้ทุกคนค่อยๆปล่อยวาง แล้วก็คิดบวกนะมันพูดง่ายเนาะ แต่การที่เราจะคิดบวกได้นั้นนะคะ มันจะต้องทำซ้ำเป็นรูทีน 5 ดาบใบนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเครียดเหลือเกิน ฉันก็ยังมีความกังวลอยู่นะ ฉันก็ยังมีความดื้อเงียบๆอยู่นะคะ แต่เปลี่ยนจาก8ดาบแล้วนะ เป็น5ดาบ ดีมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่า มันจะดีไปเรื่อยๆจริงหรือเปล่า ก็ยังมีเอะอ๋อบ้างนะ ต่อไปนี้ 8 ดาบ 5 ดาบ จะเปลี่ยนกลับหัวเป็น The Hangman เปลี่ยนแล้ว น้องตาออกมาบอกว่า ต่อไปนี้คำพูดไหนนะ ที่เราพูดออกมาแล้วเราไม่อยากได้ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ ตัดออกไปเลยนะคะทุกคน และตาแนะนำนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามีคำพูดไหนบ้างที่ตัวเองชอบพูด แล้วมันเป็นคำพูดที่ไม่ดี ตาแนะนำให้คุณเขียนมันออกมาในสมุด มีคำไหนบ้าง เขียนเสร็จจะมีกี่หน้าก็ได้ คำพูดที่คุณไม่อยากได้ คำพูดที่มันด้อยค่าตัวเองหรือว่าไม่รักตัวเองอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขียนออกมาให้หมด หลังจากนั้นให้คุณขีดค่า และก็กล่าวคำนี้กับตัวเองไปเลยค่ะ ฉันจะเอาคำพวกนี้ไปทิ้งชักโครก และกดมันลงไป ฉันจะไม่พูดคำนี้อีกตลอดชีวิต คุณจะกลายเป็นคนที่มีสติมากขึ้น ในการพูดประโยคแต่ละประโยค ถ้าเพื่อนมาถามคุณว่า เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ดีไหม เงินเยอะไหม คุณก็จะบอกว่า เรื่อยๆนะ ดีมากๆเลย เงินก็เข้ามาเรื่อยๆ คุณจะไม่บอกว่า ช่วงนี้ฉันไม่มีเงินเลยอะ ทำงานได้เงินเดือนมาฉันก็เงินหมด เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนนั้นนะคะ เป็นคนที่ขอเวลา5วิ คิดก่อนนะ ว่าจะพูดอะไรเวลาที่มีคนถามอะไร ก็จะบอกเพื่อนว่า แป๊บนึงนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีสติในการเอ่ยวาจาเรียกทรัพย์ของคุณนะคะ ในแต่ละครั้งออกมา แล้วพอคุณมีการมองโลกในแบบที่กลับด้าน พยายามปล่อยวาง พยายามเอาสมาธิมาช่วย สมาธิคือกุญแจหลักอันดับหนึ่ง ที่เราจะใช้ในการดึงดูดบางสิ่งบางอย่างมาได้ ไวมากที่สุด แต่คีย์หลักในสมาธิอีก ก็คือ vibration คุณปรารถนาเรื่องนี้ เพราะใคร ใครที่มีผลกระทบต่อชีวิตของคุณ เอาเขาคนนั้น เอาความรักที่มีต่อคนนั้น มาส่งคลื่นความถี่ให้กับจักรวาลของคุณ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นแน่นอน อยู่ที่ระยะเวลา อยู่ที่ว่าคุณเชื่อสิ่งเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเดือนนี้ เชื่อเรื่องนี้ ปรารถนาเรื่องนี้ เดือนถัดมา ไม่เอาละ เปลี่ยนเรื่อง คุณจะต้องคงสภาวะความเชื่อ จัดลำดับก่อนว่าจะเอาอันไหนก่อน เอาอันไหนหลัง แล้วให้ความเชื่อของคุณ มันเกิดขึ้นทีละความเชื่อนะคะ เชื่อแบบเดียวไปให้สุด อย่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จักรวาลงง ถามว่าจักรวาลก็จะมอบให้ไหม สมมติว่าคุณเชื่ออันเนี้ยมาเดือนหนึ่งละ ความเชื่อของคุณมันเริ่มก่อเกิด มันเริ่มทับถมอะค่ะ เหมือนแบบ เวลาเราสร้างบ้านใช่ไหมคะ ก็จะมีอิฐมอญ อิฐมวลเบา พีแคส อย่างเงี้ยค่ะ คุณกำลังสร้างขึ้นมาละ เกือบจะได้เป็นบ้านหลังนึงละ เอ้า เปลี่ยนความเชื่ออีกแล้ว ก็เริ่มสร้างใหม่ มองให้เห็นภาพนะคะ ทุกคน ตาอธิบายมองให้เห็นภาพชัดๆนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อเรื่องเดียวไปให้สุดและทำทุกวันให้มีความสุขสนุกสนานให้ได้ ถ้าทำซ้ำไปเรื่อยๆ จะไม่ยากเกินไป ชีวิตของคุณจะมีสิ่งที่ดีมากขึ้นเข้ามา คุณจะต้องเชื่อก่อนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพูดหรือว่าคุณคิดอะค่ะ คุณโพสต์คุณคอมเมนต์น่ะ จักรวาลเขารับรู้นะ จักรวาลเขาส่งมาหาคุณตลอด เช่น ถ้าคุณเผลอพูดว่า ฉันเบื่องานประจำ ฉันเบื่อหัวหน้า ถ้าคุณเบื่องานประจำ หรือคุณเบื่อหัวหน้า คุณก็จะต้องทำงานประจำ แล้วก็เจอหัวหน้าแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนงาน ก็จะเจอหัวหน้าแบบเนี้ยในที่ทำงานใหม่ เรื่อยๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่คิดก่อนพูด และทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกมา แต่จะตัวอย่างเรื่องนี้นะคะ สมมติว่าถ้าคุณอาจจะพูดกับตัวเองว่า ฉันอยากมีเงินเก็บจังเลย แต่ในระหว่างวันนะคะ คุณยังไม่เริ่มที่จะออมเงิน คุณยังไม่เริ่มที่จะลิสต์ว่าใช้แอปบันทึกค่าใช้จ่ายว่าในแต่ละวันเสียค่าอะไรไป คุณจะถูกจักรวาล warning แจ้งเตือน ให้คุณเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง เพื่อที่คุณจะได้ออมเงินเป็น คุณจะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเรียนรู้เสมอ เหมือนกับถ้าเรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไปแต่ละวันนะคะ โดยที่เราไม่มีความลำบาก เราไม่มีความรู้สึกไม่ดีอะค่ะ คุณก็จะไม่ได้เรียนรู้ชีวิต แล้วก็จะไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกวัน ทุกคนจะต้องเจอเรื่องราวที่ต่างกัน เป็นเรื่องราวที่เรื่องลบๆ เรื่องร้ายๆเสมอ แต่คุณจะหันมารักตัวเอง เมื่อคุณเจอเรื่องเหล่านั้น คุณจะหัดรักตัวเองเป็นนะคะ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตไปวันๆ แล้วคุณไม่ได้มีอะไรเดือดร้อน และคุณก็ไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเท่าที่ควร คุณจะถูกเขย่าแน่นอน จากจักรวาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ให้คุณได้ทำเรื่องที่ดีมากขึ้น ให้เก็บเงินเป็น ให้ใช้เงินเป็นมากขึ้น มีการเก็บออมเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะเป็น เพราะคุณเจ็บปวดมาก่อนไงเล่า คุณถึงจะต้องมามองโลกในมุมกลับให้มากขึ้นว่า เออ ฉันน่ะเล่นเกมนี้ได้แล้วนะ ฉันเป็นแล้วนะ คำที่ฉันพูดออกมาจะมีคำแค่ว่า ฉันเป็น ฉันคือ ฉันได้รับ จะไม่มีว่า ฉันอยากได้ ฉันขอให้ เพราะมันคือคำขาดแคลน คุณจะเอาคำเหล่านั้นใส่ชักโครกแล้วก็กดมันทิ้งลงไป จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆ นี่ก็มั่นคง นี่ก็มั่นคง แล้วก็นี่ก็มั่นคง สำหรับบางคนที่ปรารถนาดึงดูดคู่รัก คุณจะได้คู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ทรัพย์คู่โชคแน่ๆ รวย คำเดียวเลย บั้นปลายชีวิตอุดมสมบูรณ์ มีความสุขมากๆนะคะ เอาละค่ะ แล้วจักรวาลอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมว่าอะไรคะ ตาขอ2ใบนะคะ Serendipity ค่ะ มันจะมีอะไรว้าวไปกว่าคนที่มาดู random นี้ไหมคะ เตรียมตัวรับความโชคดี ปาฏิหาริย์นี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มารับใบ cover นี้ของคุณไปเลยค่ะ อีกใบหนึ่งค่ะ Milk and Honey มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุข การที่โรยตัวไปอยู่ การที่เราจะไปอาบน้ำนม อาบน้ำแร่แช่น้ำนม มีความสุขได้ลิ้มรสนมแล้วก็น้ำผึ้งอะค่ะ เนี่ยคือช่วงเวลาที่หอมหวานมากที่สุดในชีวิตของคุณแล้วนะคะ สุดจะว้าว มารับพลังงานนี้ไปเลยค่ะทุกคน สุดจะปังจริงๆค่ะ คนที่มาดูแรนดอมนี้ เอาละค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ อีกสัก4ใบนะคะ เด่น เหนือความคาดหมายน้องตาขนลุกไปหมดแล้วค่ะ สิ่งบริสุทธิ์ คู่ทรัพย์ ปิดคลิปเลยค่ะทุกคนจบ ไพ่ออกมาตามไหนตาก็พูดตามนั้นแหละค่ะทุกคน สิ่งที่คุณจะทำ คุณจะโดดเด่น คุณมีทักษะเฉพาะด้าน มีพรสวรรค์เฉพาะตัว ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จต่อไปนี้ จะคิดดีได้มากขึ้น ทำดีได้มากกว่านี้อีก พูดก็จะมีแต่คำดีๆ ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณแบบเหนือความคาดหมาย สิ่งที่คุณจะได้รับอ่ะ คุณต้องการเท่านี้ แต่จักรวาลมอบให้คุณเท่านี้อะค่ะ สุดไปเลย สุดจอไปแล้วค่ะทุกคน แล้วคุณน่ะ คือสิ่งที่บริสุทธิ์ที่ลงมาเกิดบนโลกใบนี้ และพร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นได้ด้วยอะค่ะ เห็นไหมคะว่าคุณจะพบเจอคู่ทรัพย์คู่โชคอย่างที่น้องตาบอก ก็ขนลุกกันไปค่ะทุกคน มารับแรงสั่นสะเทือน มารับพลังงานนี้ไป เพราะมันคือพลังงานของคุณ น้องตายินดีด้วย คุณจะพบเจอแต่เรื่องที่ดีๆมากขึ้น เรื่องที่เหนือความคาดหมาย ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ การได้ริมรส สิ่งที่จะหอมหวานที่สุดในช่วงเวลานี้ของชีวิต ความโชคดี เรื่องราวปาฏิหาริย์นี้ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เรื่องราวนี้มันเป็นของคุณ เพราะคุณคือคนที่กำหนดโชคชะตาชีวิตของตัวเองไงเล่า จงมารับสิ่งนี้ไปเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ